สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอของขลังด้านเมตตามหานิยมเกี่ยวกับสัตว์และที่สำคัญนะครับมีพุทธคุณในด้านการป้องกันอัคคีภัยได้อีกด้วยนั่นก็คือนกคุ้มนั่นเองนกคุ้มนั้นเป็นนกขนาดเล็กที่มีลักษณะอ้วนอุ้ยอ้ายมองเผินๆจะมีลักษณะคล้ายกับนกกระทาชอบวิ่งเล่นอยู่ตามพื้นดินชอบซุกอยู่ตามกอหญ้าริมท้องนาหากินเป็นฝูงหรือว่าบางทีอาจจะไปเป็นคู่ครับมีลายสีเหลืองหรือว่าสีน้ำตาลเข้มจัดว่าเป็นสัตว์ปีกที่หาพบได้ยากเลยทีเดียวสาเหตุที่นกคุ้มนั้นมีอิทธิฤทธิ์และมีพุทธคุณในการป้องกันไฟได้อิงมาจากนิทานชาดกซึ่งอดีตชาติของพระพุทธเจ้านั้นครั้งหนึ่งเคยเสวยชาติเป็นลูกนกคุ้มที่เพิ่งฟักไข่ปีกและหางก็ยังไม่แข็งแรงไม่สามารถที่จะบินได้ครับวันหนึ่งพ่อแม่นกนั้นได้ออกไปหาอาหารตามปกติแต่ว่าวันนั้นได้เกิดไฟป่าลุกลามไปทั่วไม่นานครับไฟก็ได้ลามมายังของนกคุ้มทำให้เจ้านกคุ้มน้อยนั้นต้องผจญภัยอยู่ตามลำพังนกคุ้มน้อยเมื่อเห็นไฟใกล้เข้ามาจึงรำลึกถึงคุณแห่งศีลและสัจจะแล้วว่าคุณแห่งศีลมีอยู่ในโลกความสัตย์ความสะอาดและความอินดูก็มีอยู่ในโลกเช่นกันด้วยความสัตย์นั้นข้าพเจ้าจะทำสัจจกิริยาอันยอดเยี่ยมและกล่าวเป็นคาถาว่าปีกของเรามีแต่ก็ยังบินไม่ได้เท้าของเรามีแต่ก็ยังเดินไม่ได้มารดาและบิดาของเราก็มีแต่ท่านนั้นออกไปหาอาหารดูก่อนเถิดไฟป่าท่านจงถอยกลับไปเสียเถิดด้วยอำนาจแห่งสัตยาธิฐานครับของลูกนกคุ้มจึงทำให้ไฟป่านั้นดับลงไปหมดสิ้นทำให้เจ้านกคุ้มน้อยได้พ้นจากอันตรายด้วยเหตุนี้เองครับนกคุ้มจึงเปรียบเสมือนเป็นคติว่ามีพลังวิเศษในการยับยั้งไฟหรือว่าป้องกันอัคคีภัยได้ซึ่งหลายครั้งครับที่เกิดไฟไหม้ทุ่งนาหรือว่าทุ่งหญ้าก็จะทำให้มอดดับลงไปถ้าหากว่าแถวนั้นมีรังของนกคุ้มอยู่ซึ่งนกคุ้มนั้นเป็นของขลังที่บูชาเพื่อคุ้มครองและให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆสามารถที่จะให้คุณในการเรียกทรัพย์เรียกเงินทองให้เข้ามาในบ้านหรือว่าในร้านค้าได้เช่นไฟขโมยหรือว่าของหายผู้ที่บูชานั้นจะเอานกคุ้มใส่พานบูชาและหันหน้าออกไปทางหน้าบ้านหน้าร้านเพื่อเรียกลูกค้าให้เข้ามาอุดหนุนซื้อสินค้า และจะบันดาลโชคลาภให้กับเจ้าของจนเกิดความร่ำรวย เกิดความสุขแก่คนในบ้าน หรือว่าร้านค้านั้นๆ โดยผู้ที่บูชาส่วนใหญ่ครับจะนำนกคุ้มใส่พานบูชาด้วยน้ำหวาน น้ำผึ้ง หรือขนมต่างๆ ทั้งข้าวสารและน้ำสะอาดครับ ซึ่งนกคุ้มมารุมเรียกทรัพย์รุ่นนี้ของร้านเรานะครับ ได้หล่อด้วยโลหะทองเหลือง และเจาะตรงท้องเพื่อฝังวัตถุอาถรรพ์ต่างๆ มากมาย ซึ่งครูบาเดชนั้นจะเน้นวิธีการสร้างตามแบบโบราณตามสูตรตามตำราเลยทีเดียวครับ ซึ่งได้นำเอาวัตถุอาถรรพ์และมวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนำมาเป็นมวลสารในการอุดไว้ที่อกเพื่อให้เกิดจิต และปลุกเสกโดยครูบาเดชกิตติยโน สำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านใหม่รัตนโกสินทร์ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปางครับ ซึ่งเรียกได้ว่านกคุ้มมารุมเรียกทรัพย์รุ่นนี้ มีพุทธคุณที่โดดเด่นในการให้โชคให้ลาภ และที่สำคัญคือสามารถป้องกันอัคคีภัยได้อีกด้วย นอกจากนั้นครับยังมีวัตถุอาถรรพ์ที่เรานั้นได้รวบรวมมาจากแหล่งต่างๆ ซึ่งเรียกได้ว่าเหมาะอย่างยิ่งที่จะบูชาครับซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมทุกฝั่งท่านใดสนใจอยากจะบูชานกคุ้มมารุมเรียกทรัพย์ ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ หรือถ้าหากว่าท่านมีข้อสงสัยอยากจะพูดคุยติดต่อสอบถามกับเรา ก็สามารถติดต่อเราผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราที่มีสินค้ามากมายให้ท่านได้เลือกสรรครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ